วันนี้เป็นวันที่ 17 สิงหาคม 2568 และผมมาสรุปข่าวสำคัญจากเวทีโลกให้ท่านฟังครับ ในการประชุมสุดยอดที่อลาสก้าเมื่อวานนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์พบหารือกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ ปูติน แต่ยังคงไม่มีข้อตกลงหยุดยิงในสงครามยูเครนว่าจะเกิดขึ้นแต่อย่างใด รายงานจากรอยเตอร์สระบุว่าปูตินแสดงความต้องการให้ยูเครนสละดินแดนเขตดอนบาส เพื่อแลกกับการหยุดแนวรบ ขณะที่ทรัมป์สนับสนุนการทำสันติภาพแทนการหยุดยิง แต่ยังเน้นว่าต้องเป็นไปด้วยการมีส่วนร่วมของผู้นำยูเครนเท่านั้น ในมุมมองของการวิเคราะห์โดย Financial Times มองว่าการประชุมครั้งนี้เป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ของปูติน เพราะเขากำหนดเงื่อนไขข้อตกลงโดยไม่จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนสิ่งใด และตัวเขามีสถานะที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในเวทีโลก โดยสรุปการประชุมครั้งนี้จึงจบลงโดยไม่มีข้อตกลงหยุดยิงหรือสงบศึกชัดเจน และสะท้อนอีกหนึ่งทิศทางที่ผ่านวาระของการเจรจาอันคลุมเครือระหว่างทั้งสองผู้นำ ขอบคุณที่ติดตามข่าววันนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดสรุปข่าวประจำวันครับ